มา มันไม่วนหรอกไปแล้วไปเลย <laughs> ซึ่งตัวเขาเริ่มรู้สึกระยะหลัง เฮ้ยมันทำไมมันไม่วนกลับมา รู้สึกคุณน่าจะอึดอัดกับเขามากๆแล้วแหละกับการที่คิดว่าเออก็น่าจะวนกลับมาแหละ แต่นานไปนานมา ไปแล้วไปไปรับเลยดีกว่าขี้เกียจวนกลับมาวนกลับมาเดี๋ยวมันก็ลูปเดิมไงไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลย แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากมายแล้วอืมช่างมึงเว้ยไม่ทำอะไรก็ไม่ต้องทำเดี๋ยวทำเองไปหาคนอื่นก็ได้ แต่ก็พูดไปงั้นแหละ ในใจก็ไม่ได้หาใครหรอก เพราะคุณชอบคนยาก คุณชอบของแปลกเนี่ย เซ้งอะ ไอ้ที่ดีๆเข้ามาเข้าใจง่ายก็ไม่ถูกใจรู้สึกแบบเลี่ยน ไอ้ที่แปลกๆก็อยากลองบ้างแหละ แต่พอลองแล้วรู้สึกเหนื่อยว่ะ <laughs> ขอพักก่อน The Star ขอไปสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก่อน ขอไปสร้างตัวตนบนเส้นทางชีวิตก่อน ตามหาความฝัน ถ้าใช่เนี่ย เดี๋ยวมันจะวนกลับมา อ่ะ คิดแบบเขาอีกอะเนี่ย Two of Cups แล้วจะวนกลับมาไหมโอ้นานแล้วไม่เห็นวนกลับมาสักทีสงสัยทฤษฎีนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ใครบอก ก็แค่ว่าระยะหนึ่งเฉยๆ สามดาบ สิบ สิบดาบ ไม่สบายใจแล้วก็คิดว่าจบ แต่การจบเนี่ยมันไม่ใช่จบนะ มันเดินไปหาแสงสว่างก่อน หาหลอดไฟ หานีออน หาความสำเร็จให้กับตัวเอง แล้วเขาอะเขาจะเป็นไงตอนที่คุณหายไปเนี่ย แบบไม่สนใจแล้วอะเอ้ย Page of Wands มีความสุขเหรอ ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไป แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ยแบบตอนเนี้ย ตัวคุณคงจะไม่ได้สนใจเขาแน่ๆแล้ว เขาก็โอเค ไม่สนก็คือไม่สน ยอมรับกับความเป็นจริง แล้วก็เชิด เชิดหยิ่งไปตามสไตล์ของเขา แต่จริงๆไม่ใช่หรอก ก็แอบรู้สึกนอยเหมือนกันแหละ เอ้ย ถ้าวันนั้นเราแบบไม่ได้ปากหนักขนาดนั้นน่ะ เราพูดกับเขาซะหน่อยอะว่าเรารู้สึกกับเขานะเว้ย มันก็คงดีกว่านี้ แต่คนคนเนี้ยเขาอะรู้สึกกับคุณมากกว่าที่คุณรู้สึก เพียงแต่ไม่พูด อืม ใช่ เขารู้สึกเยอะว่าคุณอะทำให้ชีวิตของเขาอะมีความสุขมากขึ้น จนเขาแอบคิดว่า เฮ้ย แบบคุณเนี่ย ชีวิตเนี่ยเคยเครียดกับเขาบ้างเปล่า เคยแบบมีเรื่องซีเรียสบ้างเปล่า ทำไมจะไม่มี และทำไมจะต้องแสดงออก เพียงแค่คุณเป็นคนที่มองเห็นความสำคัญของความสุขมาเป็นที่หนึ่งก่อน ความทุกข์เอามาทำไม อยู่แต่พื้นที่เดิมๆ มันไม่มีความหมายหรอก แล้วมันก็จะคิดวนคิดเวียนอยู่แบบนั้นน่ะ คุณแค่เป็นคนที่นี่ไง เอ่อ The Hangman กับ High Priestess เนี่ย เป็นคนที่ตระหนักรู้หรือตื่นรู้ก่อนเขานะ เพราะเขายังจมอยู่ในห้าเหรียญน่ะ ไม่กล้า